ทางเลือกจึงมีอยู่สองทางหนึ่งก่อนจะยื่นยุบสภาเสียก่อนกับสองยื่นแล้วอาจจะลาออกก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นแต่ถ้าประเมินสถานการณ์ว่าในสองทางเลือกนี้ผมว่าการยุบสภานั้นน่าจะเป็น เหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดมากกว่าเหตุการณ์อย่างอื่น ในที่สุดจะเป็นความสมประโยชน์ร่วมกัน ของ พรรคการเมืองทุกพรรคโดยเฉพาะสส ทุกคนเนี่ยเขาจะมองเห็นประโยชน์ร่วมกัน ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าแล้วเนี่ย จะทำให้ พรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ย นะฮะ มีความคล่องตัว ในการดำเนินการเนี่ยหรือที่สำคัญที่สุดเนี่ย ทำอย่างไรเนี่ยไอ้กลไกของการเลือกตั้งเนี่ย จะสนับสนุนให้ตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุด เพราะฉะนั้นทั้งภูมิใจไทยก็ดีประชาธิปัตย์ก็ดี รวมทั้งเพื่อไทยและพรรคการเมืองอื่นๆแม้พลังประชารัฐอาจจะมีอะไร ตะขิดตะขวงใจอยู่บ้าง แต่ความที่เป็นสสเองผมเชื่อเหลือเกินว่าในที่สุดจะมองถึงตัวเองเป็นสำคัญและในที่สุดกฎหมายฉบับนี้ ก็จะไปได้ด้วยความเรียบร้อยแม้จะมีความขลุกขลักอยู่ในบางเรื่องก็ตาม จะเห็นได้ว่าการที่คุณสาธิต ได้มานั้นนั่นนั่นเป็นความสมประโยชน์ร่วมกันและมองว่ามีบุคลิกภาพในการประนีประนอมมากกว่าคุณไพบูลย์ดังนั้นกฎหมายลูกจะเกิดขึ้นจากการประนีประนอมและสมประโยชน์ร่วมกัน ผมมองว่าอย่างที่แม้แต่ในพลังประชารัฐเองเขาก็บอกมาแล้วว่า ลักษณะของคุณไพบูลย์นั้นค่อนข้างจะ ไม่ค่อยประนีประนอมเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะแข็งกร้าวเกินไป แล้วเนื้อในจริงๆเนี่ย ถ้าความเป็นสสด้วยกันเนี่ย เขามองว่าคุณสาธิต มีเลือดเนื้อเชื้อไขของความเป็นสสมากกว่า และก็เชื่อเหลือเกินว่าจะสามารถพูดคุยตกลงกันได้ง่ายขึ้น และประกอบกับมองดูว่าซีกของคุณไพบูลย์พลังประชารัฐบวกกับสวเพราะฉะนั้นเนื้อแท้เนี่ยน่าจะไปในเนื้อแท้ของสสด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยถามว่าสิ่งที่มันปรากฏเนี่ยมันสะท้อนถึงความขัดแย้งทั้ง ในพลังประชารัฐด้วยกันเอง ในพรรคร่วมด้วยกันเอง นะฮะ ก็ชี้เห็นได้ว่า เกิดสถานการณ์บางสถานการณ์ที่พร้อมจะเกิด ปัญหา ของการร่วมรัฐบาลในปลายสมัยนี้ได้ ถ้ามีเหตุ บางประการในทางการเมืองเนี่ยซึ่งแต่ละพรรคต้องการแล้วพรรคอื่นอาจจะมีปัญหาซึ่งความต้องการไม่ตรงกัน วันนั้นก็อาจจะทั้งอาจจะถึงขั้นแตกหักก็เป็นไปได้ ผมมองว่าเป็นไปได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายลูกเนี่ยจำเป็นจะต้องรีบเร่งทำ ทุกคนก็แถลงมาแล้วว่ายังไงเนี่ยเดือนพฤษภาเปิดขึ้นเนี่ยจะต้องเข้าสู่วาระสองและวาระสามต่อไป นั่นหมายความว่าทุกพรรคการเมือง มีธงพร้อมร่วมกันที่อยากให้ทำเรื่องนี้เสร็จ เพื่อเหตุทางการเมืองอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้น ทั้งรัฐบาลก็เอาไปใช้ได้พรรคการเมืองทุกพรรคก็ลงสู่สนามได้ แล้วถามว่าการยุบสภาอาจจะเกิดขึ้นได้ไหมต้องดูสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงเปิดสมัยประชุม อย่างที่ผมบอกแล้วว่า มีเรื่องสำคัญสำคัญถึงสามเรื่องที่พร้อมจะเกิดขึ้นในการเปิดสมัยประชุมเรื่องที่ถึงขั้นแตกหักนั้นคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่พฤษภาหรือไปมิถุนาหรือกรกฎาก็ได้ซึ่งไม่รู้ว่าจะตกลงกันในช่วงใดแต่ว่าพรรคฝ่ายค้านแถลงแล้วว่าจะรีบยื่นในทันที ดังนั้นสมมุติว่าในเดือนมิถุนาเกิดยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าพอยื่นญัตติปั้ง เขาห้ามยุบสภา ดังนั้นแปลว่าถ้านายกเดินเข้าไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น ต้องมีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเดินเข้าสู่ตะแลงแกงนี้แล้ว ชนะ ถ้าไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย ก็ไม่ควรจะเดิน ดังนั้นเนี่ยทางเลือกจึงมีอยู่สองทาง หนึ่ง ก่อนจะยื่น ยุบสภาเสียก่อน กับสอง ยื่นแล้ว อาจจะลาออกก็เป็นไปได้ทั้งสิ้น แต่ถ้าประเมินสถานการณ์ว่าในสองทางเลือกนี้ ผมว่าการยุบสภานั้น น่าจะเป็น เหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดมากกว่าเหตุการณ์อย่างอื่น แต่ว่าจะเกิดช่วงไหนอย่างไรนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่การยุบสภาพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ ก็โดยพื้นฐานเนี่ยผมว่าทั้งพรรคการเมืองนักการเมืองและตัวคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ทุกคนอยากอยู่ให้ครบเทอมทั้งสิ้นแต่ก็มีหลายคนและหลายครั้งหลายโอกาสคุณจะเห็นได้ว่าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองซึ่งบางทีตัวเองก็คาดไม่ถึงผมก็เชื่อเหลือเกินว่าเขาแถลงมาอยู่แล้วว่า จะอยู่ถึงการประชุมเอเปกแล้วก็อยากจะอยู่จนกระทั่งเลือกตั้งเป็นความตั้งใจของทุกคนผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็อยากจะอยู่ถึง ใน วาระของการหมดสมัย แต่ดูจากสถานการณ์ทางการเมืองแล้วในความเห็นของผมเนี่ยไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะยากเพราะอำนาจที่กำลังจะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้ามันเหลือไม่นานเนี่ยถ้าเปิดสมัยประชุมก็เหลืออีกประมาณ ห้าหก เดือนอีก ห้าหก เดือนเนี่ยจะประคองกันอยู่ได้หรือเปล่า ใน ในขณะที่สถานการณ์รอบตัวเนี่ย ของทุกพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลเนี่ยกับศรัทธาของประชาชน ที่มองรัฐบาลนี้อยู่เนี่ยคุณคิดดูว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยพร้อมจะร่วมตายต่อไปกันหรือเปล่าแต่ผมว่าร่วมเป็นเนี่ยเขาพร้อมร่วมเป็น แต่ร่วมตายเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าจะอยู่ร่วม ดังนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะทำให้พรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งอาจจะพูดง่ายๆว่าแยกกันเดินก็ได้ ขนาดพรรคเดียวกันเช่นตัวอย่างพลังประชารัฐคุณธรรมนัสตอนนั้นก็ยังอยู่ในพลังประชารัฐ พรรคเดียวกันแท้ๆยังต้องแยกกันเดินและวันนี้เป็นคนละพรรคการเมืองและจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นในการเปิดสมัยประชุมหน้าก็เป็นเรื่องน่าคิดนะและเป็นเรื่องที่น่าจะ พิจารณาว่าจะอยู่ด้วยกันต่อไปจนหมดสมัยหรือเปล่า